สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม มาพ้อกับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้จ่าบอลพาพี่น้องมาแซ่บๆ ครับผม ตำป่ากับหมูกรอบพี่น้อง หมูกรอบเฮ็ดเองแซ่บๆ เลยครับพี่น้อง ทอดมาแบบใหม่ๆ กรอบแฮงเด้อ อ่ะ มามาพี่น้อง ใส่เที่ยงเฮานี่ล่ะ แซ่บๆ เลยล่ะ ฮ้อน ดังคัก กับข้าวเที่ยงนี่แหละพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง งามๆ เลย ปาด คำใหญ่ๆ เลยครับ ตำป่ามันจากหนักไปทางข้าวปุ้นหลาย <laughs> พี่น้องเอ้ย มันสิอิ่มนำข้าวปุ้นแล้วเด้อบัดนี้ <laughs> เอา หมูกรอบเฮ็ดกินเองพี่น้อง ค่อนข้างที่จะเนื้อหลาย <laughs> เพราะว่าตามใจผู้กิน <laughs> คักอยู่ หมูกรอบก็กรอบคัก ตำบักหุ่งก็นัวแฮงอีหลี ซดบาดนี่พี่น้องเอ้ย อิ่มตำบักหุ่งก่อน <laughs> หมูกรอบบ่เท่าไหร่ดอก หิวข้าว แซ่บอยู่พี่น้อง ครับพี่น้องครับ มื้อนี้จ่าบอลพาพี่น้องมาแซ่บๆ ครับผม ตำป่า สิว่าตำป่าก็ตำป่าพี่น้อง สิว่าตำข้าวปุ้นก็ตำข้าวปุ้น เพราะว่าเส้นข้าวปุ้นมันหลาย ใส่กับหมูกรอบพี่น้อง ตอนใหญ่ๆ เลย คักขนาด เข้ากับบรรยากาศยามเที่ยงๆ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขึ้นมานะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายที่พี่น้องติดตามรับชมครับผม ขอบคุณหลายครับผม